กราบสบายดีและสวัสด,ดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเบอร์สุขสุขคนนที่เข้ามาติดตามมาส้มคลิปวิดีโอนี้บารัดมีข้าวดีจะมาบอกพี่น้องทุกคนเนาะนั่นก็คือบารัดจะแต่งงานแล้วพี่น้องไยนแต่นนี้เป็นต้นไปบารัดจะสาโสู้ได้ไพี่น้องไยน,นั่นก็คือบารัดจะแต่งงานในช่วงเดือนหกเล่าหรือว่าเดือนห้าสาุลก็คือช่วงหลังๆของสงการพี่น้องไงอยู่ในช่วงของบุญเดือนหกเรือบ,บุญบางไฟนะพี่น้องไย เขอเส้นส่วนพี่น้องมาห่วมผูแขนกิดดองของบอลารเนาะพี่น้องที่อยู่ทั่วทุงมุมของโลกเนะบาะบ่ว่าจะอยู่ประเทศใดที่เป็นเอฟซีของบอลารก็ขอเสินส่วนมาสัมผัสวิธีการแต่งงานวิธีการแต่งงานแบบเล่าๆนะพี่น้องไอ้แบบชนเผ่าผู้ไยเนาะพอแฟนของบอลารได้เป็นคนชนเผ่าภูไยเนาะบาลละหาน้ําท่าขามเรียนเมืองสองค้อนแขวงสันเคส่วนบอลารเองก็เป็นคนผู้ไทย เมืองวังอ่างค่ำเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองซีโปนเนาะบ้านของบรัดเนาะอยู่กับโตเมืองซนนีโปนนั่นแหละแขวงสวนรค์เขตพี่น้อยวันนี้จะมาบอกมากล่าวทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมให้นะครับูหฮับทราบตรงกันเนาะเชิญนส่วนมางานผู้แข่งกีดองของบรัดในเดือนหกเล่าหรือว่าเดือนห้าสก,กุลเนาะหรือเดือนพฤษภาปี 2, สองพันสิบสอซี่หรือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ที่มูบาลหาหน้าเมืงองสงกรานแขวงสวรเค์ ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงวันที่เท่าไรเดี๋ยวบรัรลัตจะามาแจ้งอีกเท่เนึงเด้อก็โดยเฉพาะพี่น้องทั้งประเทศไทยเนาะอยากข้ามมาทางโควิดมัภาพมุกดาหารสมรภิษเนาะก็กข้ามมาได้เนาะเดี๋ยวบรัรลัตจะไปท้าป่อากัรบูฮูษทางมาเนาะฮอดท่านลเลเลี้ยวขวาแล่นลงมาทางพัทศไตนะพี่น้องประมาณ80กิโลเมตรก็จะฮอดเมืองสองอขอนแขวงสมรเิษแล้วพี่น้องบ้านแฝงของบรัรลัตนี่อยู่บ้านลหาน้ำท่าคำเรียนเมืองสองอขอนแขวงสวรภิษอยู่น้องพี่ที่ ผู้แขกินดองหรือว่าแต่งงานของบารัาจะจัดขึ้นอยู่ที่บ้านนันเนาะบ้านแฟนบ้านหาน้ำนันพี่น้องเอยหรือว่าพี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้เนาะอยากขึ้นมากับคามอยู่ทางด่านสงมเมกมังเต้าก็ได้เนาะหรือว่าพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศอยู่ทั่วทุกมุมของโลกเนาะก็สามารถขี่ยนตหรือว่าขี่เครื่องบินมาลงอยู่นคอรงองยงจันทแล้วก็ บินมาลงสวรรดคเดหน่อยสนามบินสวนรรดิ์คิเดี๋ยวคันโมโหทางเดบลัดจะไปห้ามเอาหรือว่าจะให้พี่น้องไปห้ามเอาเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขอไั่พี่น้องหลายเนาะเพราะว่าบลัดได้เหตุเป็นภาพนิ่งลงมาในคลิปนี้เนาะว่าจะถ่ายเป็นคลิปบล็อกแล้วเนาะคลิปบล็อกอะไรแต่แฟนของบลัดเนี่ยเป็นคนขี้อายแห้งพี่น้องเลยออกกองบ่ได้จากนี้ก็ถ่ายภาพนิ่งหรือว่าถ่ายโฮมเซลฟี่เนี่ยเพิ่นถ่ายได้อยู่พี่ กถ่ายคลิปเพื่อขี้อายบูสร้างว่าสร้างว่าเนาะพี่น้อยต้องขอโทษขอไฟรีขอ,อ, <c oughs> ขอสชิญส่วนเนาะพี่น้องเนาะมาเที่ยวมาส้มมาสัมผัสวิธีการแต่งดองแบบลาว่าแบบคนเผาผู้ไทยแขวงสวรรคเขตพี่น้อยคือว่าคนเาผาผูไทยเมืองวางอ่างค่ำอะนะแซงของมรละกะซื่อแพงตาแซนชินทวงเนาะแพงตาแซนชินทวงพี่น้องขอผิดนน,งน,น,น,นึงเนาะ แพงตาเซนซิมทวงเพื่อนก็เป็นพนักง,งานข้าราชการยูไฟายปกครองเลยแหละพี่น้องเงินเ,เดือนธรรมดาพื้นฐานทั่วไปนี่กระเบิ่งใจกันมาได้ปีกว่าหรือว่าปีปลายแล้วพี่น้องกับสมมาภาควรและนะฮอดมาอนี้บัลัดกันเลยตัดสินใจเดินเข้าสู่ประตูหน้านวิวาํำกันแล้วพี่น้องไอ้บัน,นี้นะสร้างครอบสร้างคร,วรัวแล้วได้พี่น้องไอ้บัน,นี้้นาะสลระความโสดแล้เนาะ ก็มสมมาพะควรแล้วคบกันมาปีปลายแล้วพี่น้องเอ้วันเวลาละเอียดเนี่ยบาัดก็แจ้งอีกเท่านึงเด้อว่าจะถือวันที่เท่าใดของเดือนสากลนะนะในช่วงเดือนห้าสากลพี่น้องเอ้วิจากสงการประมา่นสองสามอาทิตย์กับฮอดแล้วประมาณนั้นพี่น้องเอ้นแต่งานหรือว่าง,งานผู้แขนกิดดองของบาัดนะบาัดจะพี่น้องเอาธรรมดาธรรมดาแบบวิธีของคนเผ่าพุ้ไทยนาเตวา่าให้ครบเครื่องรูปแบบของ ที่12ของ14ประเพณีเล่าสาวพุทธเนาะสาวพุทธหรือว่าสาวผู้ไทยพี่น้องมาห่วงงานผู้แข่งกินด,ดองของบาลัดเด้ออยู่ที่หมู่บ้านละหาน้ำเมืองสองข้อนแขวงสวนเรเขตพี่น้องเอ้ซึ่งเป็นหมู่บ้านของพี่น้องสนเข้าผู้ไทยถ้าว่าพี่น้องที่เข้ามาประเทศล่านอนโดยเฉพาะแมนพี่น้องจากประเทศไทยนอนอยากมาห่วมงานกิดดองการให้ข้าม,มายู่ที่ ัวมิตรภาพเล่าไทยสมาเขียตมุกดาหารเนาะจะง่ายจะเหมาะสมจะใกล้ที่สุดเนาะหรือว่าพี่น้องที่อยู่แถวแถวอุบลธานีกับข้ามทางขัวมิตรภาพหบริเวณขัวมิตรภาพด้านสองเมตรวางเต้านะพี่น้องเนาะกับข้ามมาเซนน,ค,นครปักซาีแขวงจับปาซากล่าไต้พี่น้องเนาะกับแล่นตรงขึ้นมาทางทิศเหนือเลยประมาณสองร้อย ประมาณ200ยลักนี่แหละ200กิโลเมตรก็ฮหอดแล้วเมือสองคนเลีเ้ยวขวาเข้ามาประมาณเก้าลักนาะแต่ว่าเป็นเส้นทางทางยางเลยพี่น้องเอ้เป็นเส้นทางลาดยางมาต่อยเรียบร้อยนาะเข้ามาบานฮอดบานแฟนบาลาดเลยพี่น้องเอ้บารากจจัดงานแต่งงานกินดองผูกแขยนยุ่ในฮันนั่นแหละว,วันที่เดือนปีนี้จะแจ้งอีกเท่านึงนอนละเอียดแทนนอนแต่่าช่วงเดือนห้าสกุลนีน่แหละเดือนหกเล้าพี่น้องเอ้ช่วงนั้นกะช่วง บุญบางไฟพี่น้อยบุญรงไฟหรือว่าบุญเดินหกเดะพี่น้องทุกท่านที่มางานผูแคนกินด,ดองของบาลัดก็จะได้สัมผัสกับบางเท้อกันจะถือบุญเดินหกเลยบุญองไฟเลยนะพี่น้องปีกายนี้เขาเจ้ากับจัดโอ้คือคืน,นาดะเลยพี่น้องไงบุญองไฟปีกายนี้บุญองไฟหรือว่าบุญเดินหกนะพี่น้องปีนี้กญาติสงสัยที่คือคืนคือเก้าอยยุพี่น้องไง พิเศษแต่ก้อนบ้านของแฟนบารั่เนี่ยจะมีการตำหฮกทอ่อใหม่ย่างคึกคืนเป็นขบวนการเลยได้พี่น้อยเป็นอนดับหนึ่งของแข็งโซนารเคสเลยเขาเจ้าส่งขายไปฮอดสหรัฐอเมริกาพนดีพี่น้อยส่งขายไปประเทศไทยเนาะเป็นสิ้นเสื้อผ้าแพล้ลายองคนเผ่าคู่ไทยโดยเทเลยงามงามพี่น้อยตามงานบุญหรือว่างานเทศกาลต,ต่างๆเขาเจ้าจะเอาไปวางขายโดยเฉพาะแม่งงานเทศกาล บุญพระธาตุอิงห้งพี่น้อยโอ้ปีนี้เนี่เขาเจ้าไปว่างขายคณะเลยคือคืนคณะบารัดไปเลเบิงเลป้าตัวพี่น้อยและภาพนี้บารัดก็ได้ไปเที่ยวงานพระธาตุอิงห้างแคนก็สรพ,พุทธวิหารแคว้นสุนเร a k e กแฟนเนีพี่น้อยแฟนของบารัดก็ซื้อแพงตาเนาะแทงตาแซนซิมทวงพี่น้อยเป็นคนเผ่าผู้ไทยดังเดิมเนาะต้นตำรับกันยายมาแต่พุ่หละ เมืองวังอําข่คือกันและเข้าเจ้ากันย้ายมาแต่เก่าตะกี้พุนแต่รุ่นข้าวปูข้าวญ้าของเขาเจ้านอ้องพี่น้องเนาะพรลัดกันเลยมาเจอมาพบมาพอกันนาอกันเลยทกลงภูงใจกันในมันนี้และแต่งงานกันพี่น้องเลยก็ขอเส้นโซนพี่น้องเนาะอีกเท่นหนึงที่เข้ามาติดตามภาพส้มคีวิโอนี้จงบอกกล่าวเล่าต่อตอกันไปเด้อให้ทุกคนน้ฮะรูนํำกันเนาะ บาบัลัตจะแต่งงานแล้วพี่น้องไงพรอมมือบ้านกินดองของบาลัตมาเดี๋ยวบัดเัตจะพาพี่น้องทุกคนสัมผัสกับบรรยากาศอยู่ที่แค่แม่น้าสายซีบางเฮียงบ้านแฟนของบารัตนี่จะมีสายแม่น้าซีบางเฮียงไหลผ่านเนาะแต่หัวบ้านจะหดโซนบ้านเลยและออกสู่แม่น,ำน้ำโขงพนะแย่ละมือตอนเช้านี้เราเจะสังเกตเห็นกระจาวานเหเซโมงนะอยู่ในแค่แม่นำ้ำซปูน เฮ้ยสิปนเลยบังเฮียงพี่น้องเลยเป็นสายแม่นำ้ำเสบังเฮียงตอนใต้เลยด้พี่นออ้องเลยอี่บกพ่อทนายกิโลเมตรก็เสียออกสู่แม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำโขงแล้วพี่น้องในบ้านของแฟนบารัดนี่จะห่างจากบ้านบารัดมีประมาณ250กิโลเมตรพี่น้องเลยก็ไกลสงโควนเนาะแต่สำหรับบ้านแฟนของบารัดนี่เป็นหมู่บ้านของพี่น้องชนเผ่าภูไทยแบบดังเดิมเ้าอีกเท่านึงเนาะพี่น้อง พิเศษก็คือตมหูกทอใหม่และวิธีชีวิตแบบลาวเดิมภาคภูไทยลาวเดิมเนาะพี่น้องเนาะเขาจะตำหูกทอใหม่ตำพาลายงามงาม,งามๆพี่น้องเลยและก็ทุกๆตอนเ้าจะมีตลาดนัดเนาะเขาจะขายของอยู่ของกินอ่านพื้นบ้านจากธรรมศาสตร์ปู่ปลาน,าน,ำน้ำเนาะมีอย่างเขาจะกระโรมมาขายตั้งแต่เ้าจนหอดประมาณเจ็ดโมงครึ่งในการเลิกล่ากันไปแล้วพี่น้อง ก็จะได้สัมผัสกับวิธีแบบเล่าเล่าย้อนยุกเนาะตลาดแบบย้อนยุกย้อนยุกพี่น้องบรลัดเคยไปถ่ายคลิปอัดคลิปลงในโซเชียลมีเดียหลายเทือแล้วพี่น้องเอ๊ทางพี่น้องท่าในใดอยากเบิ่งกันย้อนกลับไปเบิ่งคืในใดเ้อพี่น้องสิบรัดได้เอาลงไปแล้วเนาะคลิปไปเลาะตลาดเศร้านอนอยู่ที่มูบานลาน้ำท่าขามเรียนพี่น้องเอียือว่าโอ้บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ๊ อาหารในล้ายสนิทเนโดยเฉพาะเมนหอยค้างเนะหอยค้างในลายหลายเขาจะเอามาวางขายเนะพอเขาจะเ,าเก็บอยู่ในแม่น้าเซบางเหีงเนอหล,ลายๆเลย้าก็พวกปลาเอี้ยนพวกปลาเก็ดปลาอย่างนี้นะปลากุดปลาอย่างนี้กล็ล้ายปลาในลายขนาดอยู่ที่บ้านละหนาน้ํเนอพี่น้องไยน้ำซี่มันเป็นน้ำาซียงแง่เนะ กาเซิร์นอีกเธอนึงเนอะพี่น้องบอว่าจะอยู่ภายในประเทศหรืออยู่ทั่วทุกมุมของประเทศเนาะอยู่ต่างประเทศก็ขอเชิร์นส่วนเนาะมาเที่ยวงานแต่งงานหรือว่างานกินดอกของบอลัลเนาะในช่วงเดือนหกลาวหรือว่าเดือนห้าสากลน,นี่เดี๋ยววันที่ข้อใดบอลจะแจ้งอีกเธอนึงเนอะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการสละโสดแล้วันนี้นะพี่น้องเลยบอลก็ดีใจจะได้มีครอบมีครัว สร้างครอบสร้างครัวเป็นตนเป็นโตแล้ววันนี้นะพี่น้องเลยจะได้มีทายาทและอันดับต่อไปกับพี่น้องเอาสำหรับคีวีดโดนี้ก็จะได้จบสิ้นไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องอฝากพี่น้องทุกคนกดไลค์กดติดตามเ,เด้อเจอกันใหมคนะ่คีว์ดโดถัอไปเนาะคีย์โดนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะสบายดีบายอยู่ดีไม่แหงกันมาทุกคนนะส่งมาล,ำลนะ้ำรวยเนาะ